โอเคครับนี่ผมเองครับเลน ผมเป็นผมเป็นคนที่เพิ่งมาเล่นเป็นคนที่เพิ่งมาเป็นเกมเมอร์ครั้งแรก ในชีวิตนี้เลย กับพี่เนย
ไป
แขกรับเชิญพิเศษ เฮ้ยนี่ แป๊บนึงครับ
โยโยโยอ่ะโยโย
ย่อย่อ
เดี๋ยว
เอาย่อย่อย่อ เอาย่อย่อย่อ ขอพี่โอเค เอาย่อย่อย่ออยู่ไหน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 
ไปหาตัดไม้กันเลย อยู่นี่อยู่นี่ ไปหาตัดไม้
ก็ได้ ตัดไม้ด้วยมือเปล่า
เลนเลนเอาไม้สีไหนวะเออเอาไม้สีขาวแหละ
สวยดีนะ
ดีสุดใช่
โอ้ แล้วก็ต้องคราฟของ ไม้ ถ้ามีไม้สี่อันไม่ได้อย่าลืม
อะไร
สร้างตัวคราฟแล้วเลยสร้างตัวคราฟเรียบร้อยปุ้ง
ไปเลยสร้างสร้าง
นี่เรื่องนี้แหละ
สร้างบ้านใครสร้างนี่
พี่เนยนั่นแหละสร้างอยู่ไปหาไม้เอง ตามสเต็ปไง
แล้วใครจะสร้างบ้าน
พี่เนย
รู้อีกแล้ว
แล้วเราก็จะหาไม้ งับปุ๊บ โอ้โหโอเค
โปรเจกต์โปรเจกต์
อืมอืม สร้างไปเนอ ขวานไม้ แล้วไปไหนอยู่ไหน
ตัดไม้
เออพี่ตัดไม้ไปอัน แล้วเอาขวานไป ไม่ไม่เอาขวานเอาขวานไม้ไป เดี๋ยวจะไปขุดละ ไปจะขุด
ขอบใจ
ขวานไม้ขุดไปแล้วเนี่ยจะสร้างเป็น pickaxe อะ เพื่อจะขุดหิน ขุดหินเอง นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
เพิ่มเสียงก่อนเพิ่มเสียงก่อน
จริงเหรอ นี่แหละ
โอเคได้ยินไหม
ยังขุดอยู่เลย
กี่เล่นกี่นาทีแล้วดูหน่อย
ไม่รู้สินะ
นี่หมาอยู่ตรงนี้นี่ โอเคเจอ
แล้ว นี่ เอ้ย
โอเค
โอเค
เอาย่อย่อย่อ ต้องย่อเลยเขียนย่อละ
พี่เนย
เจอแจ้แล้วเจอแจ้แล้วแจ้
อยู่ไหนพี่เนยขวานหิน
อะไร เอา ควานหินมา จะฆ่าไหม
พี่พี่ยังไม่ฟังเลย
ฟังอะไรฮะไม่ฟังเลย
เอาไป เอ๊มีแกะอือแกะแกะ คนชอบแกะอือ โกนเมฆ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 ไอ้โกนเมฆ โอเคได้ของแล้วพี่เนี่ย
กำลังตัดไม้ กำลังตัดไม้อยู่นะจ๊ะทุกคน
เออ ใช่ตัดไม้ ชึบชึบ
อะไร
ชึบชึบ
อะไรภารกิจอะไร
วางไว้ตรงนี้เลยนี่
อะไรวะ
พี่ลืมภารกิจของเราไปแล้วเหรอ
ป้าจำเนียรครับ คุณแม่ล่ะครับ
พี่นายหินน่ะหินเลน
ไม่รู้ดิ
ตัวไหนที่ขุดเนี่ย พี่เนยพี่เนยปรับให้มันมีซอมบี้ตอนกลางคืนใช่ไหม
แล้วแก
ปรับให้มีซอมบี้ตอนกลางคืนหน่อยดิ
แล้วแกอะปรับดูดูพี่นายปรับได้ไหม
ปรับปรับเลยไม่เป็น ก็เพิ่งเข้ามาไหม
เอาก็ช่างปรับแล้วปรับแล้ว
โอเค
คุณเลิกพูดถึงเรื่องลาออกสักวันหนึ่ง ผมไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมคุณไม่ยอมไปหาหลักฐานมายืนยันว่าคุณน่ะไม่ได้ทำผิด จะได้ไม่ต้องมาลาออกแบบนี้ คุณนี่มันเป็นคนหนีปัญหาจริง
โอเคไม่เป็นไรสู้ได้สู้หรือเล่น สู้หรือเล่น
กี่ เล่นกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว เอา ไปแล้วสี่แล้ว